เลย การระบาดที่กระจายตัวอย่างรวดเร็วในสังคมไทยเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ยาก เพราะเยาวชนอยากรู้อยากลอง และก็บางคนมีความโลภที่จะหาเงินในทางลัด โดยการนำมาขายเพื่อหวังกำไรที่มากมายมหาศาล โดยไม่คำนึงถึงคุณธรรมจริยธรรมที่ควรปฏิบัติต่อประเทศชาติ ผลจากการเห็นแก่ตัวของกลุ่มคนเหล่านี้ครับ ก็จะส่งผลต่อเด็กและเยาวชนของไทย ให้หลงเชื่อ โดยการอยากรู้อยากลองอยากเสพยาเสพติดเหล่านั้นนะครับ ก็ทำให้เด็กเนี่ยติดยาเสพติดได้ครับ
ค่ะนะคะซึ่งทุกขบวนที่เข้าสู่สนามแล้วนะคะก็มีสิ่งที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประเพณีต่างๆหรือว่าจุดเด่นของแต่ละโรงเรียนค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการเคลื่อนขบวนของตำบลถัดไปนะคะที่จะเข้าสู่สนาม การ พิธีเปิด